โอ้ย ชนอยู่ได้ เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยอย่าเพิ่งช้าอย่าเพิ่งชนอย่าเพิ่งชนโอ้ย พูดไม่ทันขาดคำเลยบ้าไอ้ บ้าดิบริ ขับเบาๆหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นหมดดิน
พังไหมพังไหม เริ่มต้นผมก็เกือบพังแล้วเนี่ย
หลอดแล้วเนี่ย
อะไรนะ
โอ้ ดินพังว่ะ
โอ้ ไปจะแซงแซงเลยจะแซงแซงเลยอย่าชนผมก็พอให้แซงแซงเลยอย่าชนผมก็พอ จะแซงแซงเลยอย่าชนผมอย่าแซงแซงเลยอย่าชนผมอย่าชนผมบอกอย่าชนผมเออ
เหรอ
เราบอกว่า
เราก็ว่าแล้วว่าแล้วว่า
มารับหน่อยเลย
โอ้รับ
แข่งอยู่
แข่งอยู่แข่งอยู่
อ้าวแข่งอยู่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
บัมรถกูเป็นขนมเลยสัส ตินรถพังว่ะ
ผมไม่ฟังผมไม่ฟังผมไม่ฟังผมจะพังแล้วแต่ไม่ฟัง ผมรอคนท้ายเลยอ่ะผมเอาเข้าร่วมไม่เอาเข้ารอบ
Moutin มาคนสุดท้ายอ่ะ
เปล่าเอาเอาเอาก็ออกกลางๆอะไรแต่ว่าโดนชนจนเหลือคนท้ายเนี่ย
ถ้าเห็นคันสีขาวจอดข้างทาง รับเลยนะ
ได้ได้ได้
ที่มันมีช่างแข่ง
คุณดำมันอ่ะคุณดำคุณดำต่อข้างทางมา
ขอขับได้ไหม Moutin
ไม่ได้ไม่ได้ผมขับผมขับเฮ้ยรถผมรถผมเฮ้ยนั่งเฉยๆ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 เออ
เราเราขี่เรื่อยๆ เรื่อยๆผม Moutin รถมันเหลือได้ไงวะรถ
แน่นอน
โดนชนสองทีก็พังแล้ว Moutin
ถ้าเกิดเจอสาวรับสาวนะ
ไม่ไม่ไม่เอาต่อ
เอาไว้เหรอเฮ้ยคุณดูแผนที่หน่อยดูแผนที่หน่อย ขวาใช่ไหมขวาใช่ไหม ใครไปซ้ายวะน่ะ มีคนเอากล่องมาว่ะคนเอากล่องมา
ไม่ไม่ ถ้ามีคนเอากล่องคือเราขี่ตาม มันคือรถบัมป์ Moutin อย่าไปคิดมาก
สู้ๆครับสู้ๆครับ
เราขี่เรื่อยๆของเรา
สู้ๆครับ
โอ้โห
ไอเนสปะนะ
หัวกับกันชิวท้ายชนกันปลิว ผิดทางหรือเปล่า
เราจะตามมาทำไม ช่างช่าง Moutin ซ่อมก่อน
พังซ่อมพังซ่อมโอ้
จบละ
แวะแวะหาช่างพอดี
เหมือนหน้าคุ้นๆนะ
ช่างเบลนี่หรือเปล่า
คนดำหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
โลครับ
ค่ะ
ช่างเลขอะไร
สองหกค่ะ
Moutin เขายังไม่ซ่อมเลยเรานี่เห็นผู้หญิงไม่ได้นะ
ไม่ใช่สามร้อยเดี๋ยวทุบเลย
ช่าง <laughs> เท่าไหร่
ผมก็ซื้อ
ซ่อมในร้านหรือเปล่าสามร้อย
มันเท่าไหร่วะ แปดร้อยปะ
แน่สี่ร้อยอ่ะ
สี่ร้อยอะไรทุบให้
ห้าร้อยอ่ะ
จ่าย จ่ายเป็นเงินแดงได้ไหมครับ
ไม่เอา
เลขหนึ่งสี่สองใช่ไหม
สองหก
Moutin
หมดตัวแล้วอะหมดตัวแล้วหมดตัวจริงๆคุณตามจ่ายหน่อยหมดตัวแล้วเนี่ย
โอ้
เลขอะไรช่าง
สีเหลืองนำโด่ง
สองหกค่ะ
ผมจ่ายไปหกร้อยหกสิบเออหกร้อยห้าสิบอะ
พี่ว่า
เอามาอีกเอามาอีกร้อยห้าสิบมันแปดร้อย
โอ้โหแพงเลยอย่างแพง
พี่ว่าน้ำมันจะหมด น้ำมันจะหมด
กลับกลับกลับเราอะกลับเอาไหมใครสามร้อยเนี่ยไหมผมทำไม
อ้าว ผมไม่ผิด
เออไม่ต้องถึงไม่ถึงจะใช้แล้วไม่ถึงจะใช้แล้วไม่ถึงจะใช้แล้ว
เราเรา เรา
เราเราไม่เอาของเหรอ
เรา
อย่าชนรถเขา
เราเน้นเราเน้นตังค์
แล้วช่างมายังไงเนี่ยช่างมายังไง
เราเราไม่เอา
ไปเอาที่ไหนเอาเอาที่เส้นชัยเหรอ
ขับรถมาดิก็ให้บินมาไง
ใช่ใช่
ไหนแล้วช่างเนี่ย
ใช่ใช่
ทำไมให้แค่สามร้อยอ่ะงง
ขี่ไปดิ
ก็ไอ้นี่ให้ Moutin ให้ไปแล้วอ่ะ
ผมผมให้ไปแปดร้อยแล้วผมให้ไปแปดร้อยแล้วขอกิฟไหมผมปิดสามร้อยผมกิฟคืน
เนี่ย สองคันนี่ช่างได้ไปเกือบสองสามพันแล้วเนี่ย
จ่ายเกินจ่ายเกินจ่ายเกิน
จ่ายเกินอยู่
เขากลับไปไหนอะ ไปเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ เออขับ <laughs> หลงทางหมดแล้ว
เขาเขาตาม
เรียบร้อยค่ะ
จีพี เอส แล้ว Moutin
ขอบคุณครับ
ตาม จี พี เอส ไปเลย
ไม่ใช่จีพีเอสไม่ใช่
ไวกว่า ฮะ ว่าช่างแอดมินอยู่เมื่อกี้ ไม่คนอื่นเขาจบไปแล้วแต่ว่ากูยังไม่จบเลี้ยวขวาขึ้นไปขึ้นไป
เอ้ย
Oh no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.